สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆระดับชั้นอนุบาล3นะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆอยู่บ้าน คิดถึงโรงเรียน คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงซิสเตอร์ แล้วก็คิดถึงคุณครูไหมคะ แน่นอนค่ะ คุณครูต้องคิดถึงนักเรียนอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เจอกัน วันนี้เจอกับคุณครูเหมย วันนี้เราเรียนวิชาอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหม วันนี้เราเรียนวิชาศิลปะค่ะ คุณครูเหมยก็มีใบงานนะคะ ฝากกับท่านผู้ปกครองมาให้เด็กๆนะ เด็กๆมีใบงานอยู่ที่มือแล้วนะเหมยไปหยิบใบงานมาให้เด็กดูนะคะ วันนี้ใบงานของพี่อนุบาล3นะคะ ก็จะเป็นวาดภาพสัตว์ที่ฉันรู้จัก คุณครูเหมยก็ได้สัตว์ เอาสัตว์มา2ชนิดก็คือ สุนัขหรือว่าน้องหมานะคะ แล้วก็แมว วันนี้เราจะมาวาดภาพสุนัขแล้วก็น้องแมวไปพร้อมๆกัน เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว หยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เราจะวาดไปช้าๆพร้อมกันนะคะ ก่อนที่จะวาดคุณครูเหมยขอพูดข้อแตกต่างระหว่างสุนัขและก็น้องแมวให้กับเด็กๆได้สังเกตก่อนนะ เด็กๆต้องมีสุนัขและก็แมวอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ข้อแตกต่างระหว่างสุนัขและก็แมวอยู่ตรงไหนเอ่ย คิดสิคะ มันจะเหมือนและก็แตกต่างกันตรงที่ หูค่ะ เพราะว่าสุนัขนะคะ เขาจะมีใบหูที่ใหญ่กว่าน้องแมวนะ เด็กๆกลับไปสังเกตดูนะคะ ถ้าเด็กๆเลี้ยงสุนัขและก็แมวนะคะ เราจะมาเริ่มวาดสุนัขก่อนนะ เริ่มจากหู หูสองข้างก่อนนะคะ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ลำดับต่อไปค่ะ หูข้างที่สอง หลังจากที่เราได้หูของสุนัขแล้ว เราจะต้องวาดอะไรคะ อะไรใช้ในการมองเห็น ใช้ในการมอง ใช้ในการดู ใช่ค่ะ ดวงตานะคะ เด็กๆจะใช้วงกลมในการวาดดวงตานะคะ สองข้างนะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะครูเหมยเลื่อนลงมาก็คือ จมูกถูกต้องค่ะ ขอใช้เป็นครึ่งวงกลมในการวาดนะคะ เด็กๆได้จมูกแล้วนะคะ ต่อมาเลยก็คือ อะไร ลงมาจากจมูก ปากนั่นเองค่ะ เราวาดปากให้น้องหมานะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเล็กน้อยตามที่เด็กๆต้องการเห็นไหมคะ เราได้น้องหมาแล้ว ง่ายนิดเดียว เด็กๆวาดได้หรือยังคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆกันแป๊บนึงนะ นี่คือน้องหมาของคุณครูเหมยนะ ถ้าเด็กๆวาดเสร็จแล้วเด็กๆสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบ แล้วต่อมานะคะ เราไปที่วงกลมอีกหนึ่งวงนะ ครูเหมยเคยบอกข้างต้นแล้วใช่ไหมคะว่าหมาน้องหมากับน้องแมวแตกต่างกันที่หูนะคะ หูของน้องแมวจะ ใช้เป็น สามเหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วครูเหมยใช้ดวงตาขอเป็น ครึ่งวงกลมนะคะเด็กๆดวงตาน้องแมวนะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ได้แล้วต่อมาก็คือ จมูกขอใช้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆวาดสามเหลี่ยมลงมานะคะ ใครได้แบบนี้แล้วบ้าง เดี๋ยวเรารอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นปากนะคะ แล้วก็ น้องแมวเราใส่เขี้ยวให้น้องแมวด้วยนะ ใส่เขี้ยวให้น้องแมวนะคะเด็กๆได้แบบนี้แล้ว อะไรนะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของน้องแมวอีกหนึ่งอย่าง เด็กๆอย่าลืมนะ ใส่หนวดให้เขาหน่อยสักข้างละ3เส้นดีไหมคะ ดูเป็นแมวขึ้นมาเลยเอ๊ะแต่มันยังดูขาดใช่ไหมคะเราลืมอะไรไปนะ สัตว์หรือคนนะคะจะต้องมีแววตาเด็กๆอย่าลืมใส่แววตาให้กับสัตว์หรือคนที่เรากำลังวาดด้วยนะคะ ครูเหมยใส่แววตาให้น้องหมาก่อนอันดับแรก แล้วก็น้องแมวนะคะมาก็จะเป็นน้องแมวนะ ให้เขาหน่อย ก็จะได้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะนั่นทีนี้เด็กๆได้แล้วนะ
ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กได้ใบหน้าของน้องหมา หรือสุนัขของเราแล้วก็น้องแมวเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ ว่าเด็กๆจะให้เขานั่งเขายืนเขานอนแบบไหนนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆ หลังจากที่เราวาดตัวเสร็จเราก็จะวาดบรรยากาศรอบข้าง รอบตัวของสุนัขแล้วก็น้องแมวของเราครูเหมยมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่คุณครูเหมยวาดไว้นะคะ เด็กๆ หลังจากที่เราวาดใบหน้าเสร็จแล้ว เราก็จะได้ตัวอย่างแบบนี้เลยเห็นไหม สวยไหมคะ เด็กๆสามารถใช้สีตามจินตนาการได้เลยนะคะ ว่าน้องหมาและก็น้องแมวของเด็กๆเนี่ยจะใช้สีไหนดี หลังจากที่เด็กตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เด็กๆช่วยถ่ายภาพผลงานของเด็กๆนะคะ ลงมาที่ไลน์กลุ่มนะเหมือนจะไปตรวจผลงานของเด็กๆที่ไลน์กลุ่มนะคะ เราจะมาโชว์กันว่าภาพผลงานของใครนะคะ น้องหมากับน้องแมวมีลักษณะแบบไหน ส่งมาอวดคุณครูเหมย ส่งมาอวดคุณครูแล้วก็อวดเพื่อนๆกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเหมยต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ